เพิร์ฟโทร ศูนย์ สองหกแปดสาม สี่ห้าหกเจ็ด
ทำไม แปด ใน สิบ ของแพทย์แนะนำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ตามที่เราเคยเข้าใจว่าทานน้ำมันมะพร้าวแล้วมีผลเสียต่อร่างกาย แท้ที่จริงแล้วเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน เพราะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเป็นกรดไขมันอิ่มตัวที่ไม่ก่อให้เกิดอนุมูลอิสระและทรานส์แฟต และด้วยความเป็นกรดไขมันสายกลาง จึงเปลี่ยนเป็นพลังงานได้อย่างรวดเร็ว ย่อยและดูดซึมได้ง่าย ซึ่งแตกต่างจากน้ำมันพืชชนิดอื่น เราจึงใช้รับประทาน oil pulling บำรุงผิวและเส้นผมเพราะเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ผลิตภัณฑ์อันดับหนึ่งจากปาริสุทธิ์ที่สำรวจโดยแพทย์ในประเทศไทย ปาริสุทธิ์คุณภาพที่คุณไว้วางใจ
น้ำอันคลายน้ำดื่มเพื่อสุขภาพ
น้ำอัลคาไลน์สุดยอดเคล็ดลับสุขภาพดีของชาวหมู่บ้านอายุยืนในประเทศญี่ปุ่นและเกาหลี ผลการวิจัยพบว่าการที่ร่างกายได้ดื่มน้ำอัลคาไลน์ทำให้ร่างกายได้รับพลังงาน ความสดชื่น สุขภาพแข็งแรง และยังช่วยป้องกันโรคเสื่อมต่างๆ เพราะในน้ำอัลคาไลน์อุดมไปด้วยแร่ธาตุมากมาย ทั้ง สาม แก้วคือน้ำธรรมดา เราเติมสารอนุมูลอิสระลงไป แก้วแรกเราเติมน้ำดื่มทั่วไป สารอนุมูลอิสระยังอยู่ แก้วที่ สอง เราเติมวิตามินซีลงไป สารอนุมูลอิสระหายไป แก้วที่ สาม เราเติมน้ำอัลคาไลน์ สังเกตได้ว่าสารอนุมูลอิสระหายไปเช่นเดียวกับวิตามินซี น้ำอัลคาไลน์น้ำเพิ่มพลังชีวิต คุณจะรู้สึกได้ว่าสุขภาพดีขึ้น ระบบขับถ่ายดีขึ้น ไม่เป็นหวัดง่าย และประโยชน์อื่น ๆ เพื่อสุขภาพ
ทดลองดื่มน้ำอันคลายได้ฟรี โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง และ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สุขภาพดีเริ่มต้นที่น้ำกับเครื่องผลิตน้ำอันคลาย เค วาย เค
Hotline สายสุขภาพ Health Talk ช่วงที่สอง สนับสนุนโดย
ทิพยประกันภัย สัญลักษณ์แห่งความมั่นคง
น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นปาริสุทธิ์ ปาริสุทธิ์คุณภาพที่คุณไว้วางใจ
ยาขมเม็ดตรานกเป็ดน้ำ แก้ร้อนในกระหายน้ำ ทานง่ายไม่มวนท้อง โทร ศูนย์ สองห้าศูนย์เก้า แปดแปดหกหก
มา plus ความสวยหุ่นดี perfect จนคุณต้องบอกต่อ กับพวกเราที่ Slimming Plus โทรเลย ศูนย์ สอง แปด แปด สี่ เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์
ใบมะรุมแคปซูล กระเทียมสกัดชนิดเม็ด ของขาวละออเภสัช
กลับเข้าสู่ Hotline สายสุขภาพในช่วงของ Health Talk นะคะในช่วงนี้ค่ะเรายังอยู่กับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะคะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการนะคะคุณวรินญาปัญญาแก้วนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Superb Health Marketing จำกัดและผู้ก่อตั้งสถาบัน Superb เพื่อสุขภาพและการชะลอวัย รวมกับผู้ช่วยรวมกับอีกท่านหนึ่งนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเอกราชบำรุงพืชนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการเพื่อการชะลอวัยนั่นเองค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะบอกคุณผู้ชมทางบ้านเอาไว้นะคะว่าเราจะเปิดสายนะคะให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้โทรศัพท์มานะคะเพื่อสอบถามแล้วก็พูดคุยกับทางด้านของผู้เชี่ยวชาญของเราทั้งสองท่านนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม สี่ ถึง หก นะคะตอนนี้เรามีหนึ่งสายอยู่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณไพบูลย์นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณไพบูลย์จะเรียนถามทางด้านของท่านอาจารย์หรือว่าคุณวรินยาเกี่ยวกับเรื่องใดคะ
เอ่อถาม อ่าท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ
ครับผม
คือตอนนี้ผมสนใจที่จะเข้าไปศึกษานะฮะ เพราะว่าผมเป็นทั้งเบาหวาน เป็นเมื่ออายุ ยี่สิบแปด ตอนนี้ หกสิบสี่ แล้วครับ
โอ้ค่ะ
ครับ
นะแล้วก็เป็นคอเลสเตอรอล เป็น ความดัน
ครับ
เป็นเกาต์
โอ้
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
แล้วจริงๆแล้วตอนนี้ปัจจุบันดูดูแลตัวเองบ้างหรือเปล่าคะสำหรับตัวของคุณคุณไพบูลย์เองเราดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ยังไง
ก็ต้องดูแลสิครับเพราะว่า อ่าหนึ่ง
ค่ะ
งดอาหารหวานสองงดอาหารพวกคอเลสเตอรอลไอ้พวกพวกแป้ง
ค่ะ แสดงว่าเบื้องต้น
แป้งนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็
ค่ะ
ออกกำลังกายเล็กน้อยแล้วก็ทานยาสม่ำเสมอ
อืมแสดงว่าเบื้องต้นนี่มาถูกทางแล้วใช่ไหมคะอาจารย์อาจารย์มีข้อแนะนำเพิ่มเติมสำหรับคุณไพบูลย์ไหมคะเพราะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะให้ติดต่อหลังไมค์
<chuckles> ครับผม ครับผม
นะคะในเรื่องของหลักสูตรในการเรียนการสอนด้วย
ฮัลโหล
ค่ะแต่ว่านอกจากนี้แล้วก็เดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำในเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วย
ครับผม
ดีกว่านะคะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานรวมถึงคอเลสเตอรอลด้วย
เบาหวาน ใช่ครับผม
ค่ะ
จะเห็นว่า เอ่อ ในเคสของคุณไพบูลย์เนี่ยครับผมก็จะมา
ค่ะ
เอ่อ เป็นแพ็กเกจเลยนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วในผู้ชายเนี่ยอายุประมาณเนี้ยครับผม
ค่ะ ค่ะ
ก็คือจะมีปัญหาเรื่องของความดันเกาต์นะครับแล้วก็เบาหวานนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือมา
ค่ะ
มาเป็นชุดของ
ลงลง
ค่ะ
metabolic syndrome เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาหารที่คุณไพบูลย์ เอ่อ กล่าวเมื่อสักครู่นี้นะครับก็
ค่ะ
เอ่อ โอเคถูกต้องแล้วนะครับผมก็คือเรื่องของการควบคุม
ค่ะ
เอ่อ น้ำหนักตัวด้วยนะครับ แล้วก็พยายามเลี่ยงอาหารหวานจัดนะครับ
อืม ค่ะ
เค็มจัดนะครับผลิตภัณฑ์
ค่ะ
เอ่อ ปรุงรสต่างๆนะครับผม
อืม
แล้วก็ เอ่อ สิ่งหนึ่งนะครับที่พึงระวังไม่ ไม่ ไม่ทราบคุณไพบูลย์อาจจะใช้ยามานานมากน้อยแค่ไหนนะครับพวกนี้เนี่ยก็คือจะมีผลข้างเคียงด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือ
อ๋อ
อาจจะต้องเอ่อระวังเรื่องของผลข้างเคียงนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าดูแลสุขภาพดีเนี่ยณจุดหนึ่งนะครับในในเคสของของคุณพ่อผมเองเนี่ยถ้ายกเป็น
ค่ะ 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 ค่ะ
case study เนี่ยก็คือมีการควบคุมอาหารด้วยนะครับแล้วก็
อืม
ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับณจุดหนึ่งเนี่ยณจุดนี้คือคุณพ่อ
ค่ะ แสดงแสดงว่าคุณพ่อของอาจารย์เป็น
เป็นเหมือนกันครับก็คือ
เป็นเหมือนกันเลย
ชุดนี้เลยครับ
ชุดนี้เลย
อ่าแพ็กเกจนี้เลยก็คือ
แพ็คนี้ค่ะ
มาเป็นชุดเลยนะครับเกาด้วยนะครับผมก็คือเขาเอ่อออกกำลังกายนะครับก็คืออย่างน้อยเนี่ยครั้งละสามสิบนาทีนะครับสามสิบนาทีคือครึ่งชั่วโมงสัปดาห์หนึ่งเนี่ยประมาณสามครั้งขึ้นไปนะครับสามครั้งถึงห้าครั้งก็แล้วแต่แล้วก็พยายามคุมอาหารนะครับก็คือคุณหมอเนี่ยจะให้ทานยาแหละนะครับแต่ว่า
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม
ณจุดหนึ่งเนี่ยพอมาให้ข้อแนะนำนะครับแล้วก็พอคุณพ่อเนี่ยได้มารู้ว่าเอ๊ะมันควรจะมีวิธีการดูแลสุขภาพอย่างไรเนี่ยคือจากเอ่อ
ค่ะ อืม
แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลเนี่ยตัวตัวร้ายเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบนะครับลดลงเหลือแปดสิบห้า
ค่ะ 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 อื
อ่าความดันนี่กลับเข้าสู่ปกติคือแทบไม่ต้องกินยาความดันแล้วแต่ว่าทุกเช้าเนี่ยจะต้องตรวจวัดความดันสม่ำเสมอใช่
ม ค่ะ ค่ะ อา นี่เพราะเหตุนี้ด้วยหรือเปล่าคะทำให้ทางด้านของอาจารย์เรียนสายนี้เลย
ครับผม
เรียนด้านนี้เลยนะคะดูแลคุณพ่อด้วย
อ่าใช่ครับผมก็คือในการดูแลสุขภาพอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยที่เราที่จะต้องจำเป็นที่จะต้องมีองค์ความรู้นะครับและความเข้าใจที่ถูกต้องด้วยในการที่จะดูแลสุขภาพ
ค่ะ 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 ได้ ค่ะ บอกว่าเขาบอกว่าข้างในสายบอกว่าสายถล่มทลายเยอะมากเลยนะคะ ยังไงขอบคุณคุณไพบูลย์เดี๋ยวจะให้ติดต่อกับทางทีมงานนะคะ ว่าจะติดต่อทางด้านของเอ่อสถาบันซูเพิร์บอย่างไรนะคะ ก็เดี๋ยวติดต่อกันได้เลยค่ะ ขออนุญาตเอ่อไปที่อีกสายหนึ่งก็แล้วกันนะคะ คุณอุไรวันนะคะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ คุณอุไรวันสอบถามเรื่องอะไรคะ
คือเห็นคุณผู้หญิงอะค่ะ เป็นแผลค่ะ แล้วตกลงเอ่อคุณผู้หญิงเขาแผลหายหรือเปล่าคะ
ค่ะ
อย่างไร
อ๋อหายอย่างไร
แล้วรักษายังไงเหรอคะ
อ๋อค่ะค่ะ
อันนี้ case study ดีมาก
ค่ะ
ค่ะก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยหายแล้วนะคะ เพราะว่าดิฉันเนี่ยพอมีความเข้าใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพใช่ไหมคะอย่างที่บอกว่าภูมิคุ้มกันพอมันไม่ดี มันดูแลตัวมันเองค่อนข้างจะอ่อนแอใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
เราก็เลยใช้สารสกัดจากธรรมชาติ ในการที่จะช่วยดูแลตัวเอง
ค่ะ
คือเข้าไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันก่อนนะคะเขาจะได้เก่งพอเขาเก่งเนี่ยค่ะคือจากที่ทานยาฆ่าเชื้อเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเจ็ดหกเจ็ดเดือนเนาะ
ค่ะ
พอมาใช้สารสกัดจากธรรมชาตินะคะ สัปดาห์แรกตอนแรกก็คิดว่าคิดไปเอง
อ่าค่ะ
อ่ามันคือมันหายอย่างรวดเร็วนะนะคะคือร่างกายเราเนี่ยมันค่อนข้างเอ่อน่าน่า
ค่ะ น่าอัศจรรย์
มหัศจรรย์
มหัศจรรย์ใช่
ค่ะ
เออนะคะ
ครับ
ค่ะ
พอหนึ่งเดือนเนี่ยตอนนี้ค่ะ ก็แผลแห้งเรียบร้อยเลยค่ะ คือแผลแห้งสนิทจริง ๆ ต้องบอกว่าเป็นจุดแรกก่อนนะคะแล้วพอเอ่อเข้าเดือนที่สองก็เป็นจุดที่สองโผล่ขึ้นมาอีก
อืม ค่ะ อ๋อ
ไม่รู้อาจจะเชื้อโรคมันออกมาหรือยังไงเนี่ยค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ทีนี้เนี่ยพอจุดที่สองเนี่ยคุณหมอเขาขอแบบว่าคว้านเนื้อนั่นน่ะแล้วก็เย็บไปเลย
โอ
ตอนนี้สิ่ง้ที่ตามมาก็คือมันเป็นคีลอยด์
อ่า เป็นแผลคีรอยด์ค่ะ
มันเป็นแผลเป็น นูนด้วยค่ะแต่ว่าแผลชิ้นแรกเนี่ยมันใหญ่เราก็เลยบอกว่าเออไม่ไม่คว้านไม่ไม่ตัดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่ามันมันแห้งเรียบมันกลายเป็นธรรมชาติจริงๆแล้วคือธรรมชาติรักษาธรรมชาติเนี่ย
อืม
เราเราประจักษ์กับตัวเองค่ะมันค่อนข้างดีที่สุด
อืมคือเราก็สามารถที่จะกระตุ้นภูมิของตัวเราเองได้
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็หายเลยค่ะไม่ได้เอาภาพตอนหายมาโชว์เป็นข้างขานี่เองค่ะ
อ๋อ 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 ค่ะ
แล้ว เอ่อแล้วแล้วแล้วสารตัวนั้นคืออะไรอะคะ
อ๋อ คือเป็นเบต้ากลูแคนนะคะ ค่ะ
อ๋อ ก็คือเราเราเสริมเรื่องของเบต้ากลูแคนเข้าไป
เบต้ากลูแคนเข้าไปค่ะ
ใช่ครับ
นะคะ จริงๆแล้วแต่ละอย่างเนี่ยมันก็ต้องเรียนรู้ด้วยด้วย
ต้องเรียนรู้ก่อน
ใช่
ด้วยด้วยตัวของมันเองว่าต้องอะไรจะช่วยในเรื่องอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ต้องใช้อะไร ค่ะใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้มีแค่ metabolic syndrome อย่างเดียวนะคะ จริงๆเราก็ยังมีเรื่องเรื่องอื่นๆเพิ่มเติมด้วย ยังไงตอนนี้ขอบคุณคุณอุไรวรรณมากๆเลยนะคะ มีอีกคุณอีกสายหนึ่งนะคะ
ค่ะ
จากคุณสุจิตราค่ะ ขอบคุณคุณอุไรวรรณนะคะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะจะถามอาจารย์ว่าคือว่าได้ไปตรวจเกี่ยวกับการเจาะเจาะเลือดตามเขาเรียกอะไรอะนิ้วมือใช่ไหมคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับผม
anti aging อ่ะ
ค่ะ
ครับผม
เสร็จแล้วทำไมคือเจาะทุกครั้งก็จะขาดวิตามินทุก
ทุกครั้งอืม
ทุกที แล้วมันกินยานี่ยามันเยอะมากมันแบบเขาบอกเป็นธรรมชาติคือมื้อเช้าเนี่ยไม่ต่ำกว่าเกือบสิบเม็ดแล้ว
ครับผม
ค่ะ
ตอนหลังอ่ะเอ่อตอนเย็นอีกประมาณไม่ต่ำกว่าอีกสิบเม็ดซึ่ง พอไปกินจนดิฉันก็เลยเหนื่อยก็เลยไม่ได้ไปหาอีกรอบหนึ่งอันนี้อันนี้ถือว่า
ค่ะ
โรงพยาบาลให้มา เขาเรียกอะไรมันเป็นมันเป็นความจริงที่คนเราจะขาดเยอะอย่างนั้นเลยเหรอคะ
ครับผมจริงๆแล้วเอ่อต้องเรียนคุณสุจิตราอย่างนี้ครับต้อง
อืม ค่ะ
ต้องพิจารณาที่เอ่อผลเลือดนะครับผมว่า
ค่ะ
มีตัวไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมบางตัวเนี่ยเราอาจจะไม่ไม่ถึงกับขนาดขาดอาจจะพร่องอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะต้องการที่จะเอ่อเสริมเข้าไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่าบางอย่างเนี่ยอาจจะต้องมามาต้องมาปรึกษาดูดูผลแลบและว่า
อ๋อ เสริม ค่ะ
เออบางตัวเนี่ยอาจจะไม่ยังไม่จำเป็นที่จะต้องเสริมหรือบางตัวเนี่ยอาจจะต้องเสริมร่วมกันเพื่อการป้องกันเพราะว่าในศาสตร์ของของ
ค่ะ
anti aging เนี่ยครับผมก็จะเน้นในเรื่องของการป้องกันด้วย
ค่ะ อ๋อ
อ่าใช่ครับแต่ว่าทีนี้จะต้องมาพิจารณาและไอ้ไอ้วิตามินหรือสารสกัดที่เสริมเข้ามาเนี่ยตัวไหนที่จะเอ่อสามารถที่จะงดไปได้หรือบางตัวเนี่ยให้ผลใกล้เคียงกันหรือบางตัวเสริมกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมอ่าแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะถามแทนพี่สุจิตราว่า
ครับผม
ถ้าทานเยอะมากจนเกินไปเนี่ย เหมือนเหมือนกับว่ามันจะมันจะมีอันตรายหรือตกค้างอะไรกับร่างกายเราหรือเปล่าคะ
ตกค้าง หรืออะไรหรือเปล่าอ่า ครับผมคำถามนี้ก็จะจะเจอเยอะมากใช่แต่ถ้าคือถ้าเราทานในกลุ่มที่เป็นวิตามินนะครับผมหรือสารอาหารต่างๆที่
เจอบ่อยมากค่ะ ค่ะ
เหมือนเรารับประทานจากอาหารทั่วไปเนี่ย
ค่ะค่ะ
อันนี้เราค่อนข้างที่จะปลอดภัยไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องของการตกค้างก็คือเหมือนเรากินจากอาหารทั่วไปอ่าแต่ว่าบางตัวเนี่ยที่เป็นสารจากธรรมชาติบางตัวที่ร่างกายไม่รู้จักเนี่ย
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ อา
อ่าอาจจะมีบางตัวซึ่งต้องพิจารณาแต่ละตัวไป
แต่แปลตัวไปว่ามีอะไรบ้างอืม
ใช่ครับผมหรือวิตามินบางตัวที่ละลายในไขมันอันนี้ถ้าได้รับมากเกินเนี่ยร่างกายอาจจะเก็บสะสม
อ๋อ
อ่าแต่บางตัวนี่ละลายในน้ำนี่ร่างกายสามารถที่จะขับออกได้ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะกำจัดได้โดยทางปัสสาวะก็จะไม่มี
ค่ะ อ๋อ
ตกค้างทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิตามินของคุณสุจิตราแล้วว่าได้รับตัวไหนบ้างใช่ซึ่งถ้าเกิดว่าสนใจที่จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพเนี่ยก็สามารถที่จะมา
ได้รับมาแบบไหนบ้าง ค่ะ
consult หรือปรึกษาได้อ่าเราจะมีผู้เชี่ยวชาญแต่ละศาสตร์เลย
อ๋อ ค่ะ
ครับผม
อ่ายังไงขอบคุณนะคะคุณสุจิตรามากๆนะคะ
ค่ะค่ะอย่างนั้นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะลองไปอีกทีนะคะ
ได้
ครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณนะค
ผมขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ สวัสดีค่ะเอ่ออีกหนึ่งสายนะคะคุณรุ่งกิจนะคะ
ครับครับครับ
ค่ะค่ะคุณรุ่งกิจค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
อ่าคือคืออย่างนี้ท่านวิทยากรผมเป็น เป็นเบาหวานมาสามสิบปีแล้วนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ตั้งแต่อายุสี่สิบตอนนี้ผมเจ็ดสิบแล้ว
ผม
แต่ผมก็หาหมอครั้งเดียวในชีวิตครั้งแรกที่เป็นแล้วต่อไปหลังจากนั้นผมก็ไม่หาอีกเลย
ครับ
แต่ผมว่า control เรื่องน้ำตาลในเลือดดี
ค่ะ
โดยเน้นพวกอาหารเสริม
ครับผม
แล้วตอนนี้ผมเป็นกรดไหลย้อนมาสิบกว่าปีแล้วฮะ
อืม
อืม
และหาหมอจนเรียกว่าหมอโรงพยาบาลที่ว่า ดีที่สุดก็ไปจนหมดทั่วไปหมดแล้วมันก็ไม่หายสักทีหนึ่งแต่นี้เป็นเป็นไปหายหายเนี่ยแต่นี้ผมมา
ค่ะ
มาดื่มน้ำอัลคาไลน์อ่ะค่า พี เอช ที่มากอ่าแปด แปดจุดห้าเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ผมดื่มแล้วรู้สึก ดีขึ้น ดีขึ้นทันตาทันเห็นเนี่ยแต่ผมอยากทราบว่ามันมี side effect ไหมมันมีอันตรายต่อร่างกายผมไหมเท่านั้นเองฮะผมอยากทราบว่า ค่า พี เอช ของเลือดเราผมอยากทราบว่าถ้าเรา พี เอช ค่าของเลือดมันสูงกว่า เจ็ดจุดสี่ เนี่ย
ครับ
เกิดเป็นแปดเนี่ยนะมันจะอันตรายไหมค่า พี เอช ของเลือดเราสูงกว่าแปดเนี่ยมันจะอันตรายไหมและกินนานๆไตมันจะเสียไหม
ครับผม
อ่าผมอยากทราบเขาว่า side effect แต่ว่าผลประโยชน์ที่ผมได้รับเนี่ยมัน มันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยฮะผมกินแล้วมันหายทันทีทันใดเลยฮะขอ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 ทราบขอขอทราบนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับผม
ครับครับครับขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
ค่ะค่ะ
ครับผมคือสำหรับเอ่อน้ำอัลคาไลน์นะครับหรือน้ำที่มีฤทธิ์เป็นเป็นด่างเนี่ยครับผมจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อทางด้าน
ค่ะค่ะ ค่ะ
anti aging ก็ก็แนะนำนะครับใช้ในการเอ่อดูแลสุขภาพนะครับโดยองค์รวมเพราะว่าน้ำนี่เป็น
ค่ะ ค่ะ
พื้นฐานที่สำคัญเลยสำหรับสุขภาพใช่ทีนี้
ที่เราต้องดื่มค่ะ ค่ะ
น้ำในภาวะเป็นกรดนี่อันนี้ไม่ดีแล้วมันจะ
อ่า
สัมพันธ์กับโรคต่างๆนะครับโรคเรื้อรังต่างๆแล้วก็จะทำให้กระดูกของเราเสื่อมไปด้วยนะครับแต่ว่า
ค่ะ ค่ะค่ะ
ในภาวะที่เป็นด่างเนี่ยมันก็จะช่วยฟื้นฟูสุขภาพโดยรวมเลยนะครับเซลล์ต่างๆนะครับการทำงานต่างๆนี้ผลข้างเคียงเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
เออไม่มีครับผมก็คือไม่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 มีใช่ครับผม
ตอนนี้ ไม่มี ค่ะก็เหมือนเราดื่มน้ำธรรมดาปกตินะคะอ่าดังนั้นคุณคุณรุ่งกิจก็มั่นใจอุ่นใจได้นะคะว่าว่าจะไม่มีอะไรนะคะโอ้จากที่เราได้คุยมาเนี่ยนะคะจะเห็นได้ว่าเอ่อมีหลายสายนะคะสนใจแล้วก็ดูแลเรื่องของสุขภาพกันมากยิ่งขึ้นนะคะตอนนี้ในปัจจุบันเนี่ยสถาบัน
ดื่มน้ำตามปกติใช่ครับผม ก็มั่นใจได้ อืม ครับผม
Superb เราได้เปิด หลักสูตรการเรียนการสอนทั้งหมด เก้า สัปดาห์อย่างที่คุยกับอาจารย์เมื่อสักครู่นี้นะคะ
ครับผม
มี ใบประกาศนียบัตรของสถาบัน
ครับ
ซึ่งได้รับการยอมรับด้วยปกติตรงนี้คือต้องเรียนจนครบ
ครับผม
เก้า สัปดาห์แล้วเราก็จะ
ครบเลย
ต้องครบค่ะ
จะแจกใบประกาศนียบัตรใช่
ใช่ครับผม
ต้องมีสอบด้วยนะคะ
ไหมคะ อ๋อมีสอบด้วย
มีสอบด้วยใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ก็
ผม
ต้องสอบให้ผ่าน
ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อ๋อ
ใช่
ค่ะ
สอบไม่ผ่านนี่ก็ไม่
คือ
ซ่อมกันไป
ยังไม่ได้รับต้องซ่อมกันไปแล้วก็สอบให
ต้องซ่อมนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ม่ใช่ครับคือมันจะได้มีคุณภาพครับผม
ค่ะ
ใช่
อ๋
คือเพราะว่าบาง
ค่ะ
อ
ท่านนี่อาจจะแบบว่าเอ้ยมาเรียนแล้วก็แบบอาจจะไม่ได้สอบหรืออะไรอย่างนี้ใช่คือ
เรียนจบได้ใบอ่าไม่ใช่นะคะ
ด้วยคุณภาพมาตรฐานของหลักสูตรอย่างที่เรียนไปในตอนต้นก็คือหลักสูตรของเราเนี่ยเอ่อจะพัฒนาร่วมกันกับที่ภาควิชาโภชนวิทยาคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับกับทางสถาบันสุเพอร์เพื่อสุขภาพและการชะลอวัย
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ สระวัยค่ะ
นั้นแล้วเนี่ยเราต้องการที่จะมุ่งเน้นถึงเรื่องของคุณภาพของหลักสูตรด้วย
อ๋อ
นะครับพอเรียนจบปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีการให้ประกาศนียบัตรหรือ Certificate ทางด้าน
ค่ะ
Nutrition for Health and
Anti-aging
อืม
Anti-Aging อ่า ครับผม
ก็จะมีประกาศนียบัตรตรงนี้ให้เอ๊ะแล้วอย่างถ้าเกิดว่าอย่างบางบางท่านบอกว่าอยู่ต่างจังหวัดอยากจะเดินทางมาเรียนทีนี้เนี่ยอาจจะมาได้ในช่วงบางสัปดาห์บางสัปดาห์อาจจะไม่ได้สะดวกที่จะเดินทางมาหรือว่าติดธุระ
ครับผม
ค่ะ
อื่นๆอย่างนี้จะสามารถทำอย่างไรหรือว่าจะตามในเรื่องเรียนได้อย่างไรเรามีเกณฑ์ไหมคะว่าเราต้องเข้าเรียนครบกี่เปอร์เซ็นต์เราถึงจะได้มีสิทธิ์สอบ
เรื่องเกณฑ์เนี่ยไม่มีนะคะในการเข้าห้องสอบเพราะว่าเราอำนวยความสะดวก คือจริงๆเราต้องการที่จะให้คนไทยได้มีความรู้จริงๆนะคะที่บอกว่าต้องมีการสอบเพราะว่าคุณจะสามารถที่จะ
ค่ะ ค่ะ วัด
รู้ได้จริงนะคะดูแลตัวเองได้ดูแลคนในครอบครัวได้เท่านั้นเองนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ถ้าสมมติไม่มีเวลามาบางสัปดาห์ไม่สะดวกจริงๆนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถติดตามการเรียนการสอนได้ทาง e-learning
อ๋อ
ด้วยการที่จะล็อกอินเข้าไปในเว็บไซต์ของ superb healthy dot com นะคะ
ค่ะ
ก็เรียนหรือว่าทบทวนได้ตลอดเลยค่ะ
อืมคือนอกจากจะ สมมติว่าเรียนในคลาสแล้วไม่เข้าใจก็ยังสามารถจะย้อนกลับมาดูได้หรือ
ครับผม
ใช่ค่ะ
ว่าจะย้อนกลับมาทบทวนรายละเอียดของการเรียนได้หรือ
ใช่ค่ะ
ใช่
ว่าถ้าอยู่ต่างจังหวัดบางครั้งหรือว่าไม่สะดวกติดธุระอะไรก็มาย้อนเรียนได้เช่น
ใช่
ค่ะ
เดียวกัน
ครับผม
ใช่ค่ะ
นะคะตอนนี้คือหลักสูตรเราเปิดแล้วเริ่มจะมี รุ่นรุ่นแรก
รุ่นแรกใช่ครับผมจะ
เดี๋ยวจะรุ่นแรกแล้วค่ะ
ค่ะ
เอ่อประมาณสิ้นเดือนนี้ก็จะ
จบ
จบ
รุ่นแรก
รุ่นแรกนะครับผมแล้วก็เสริมนิดนึงเรื่องของนอกจาก
ค่ะ ค่ะ
e-learning บางคนบอกว่าอินเทอร์เน็ตไม่สะดวก
ค่ะ
ไม่มีค่ะ
อ่าเราจะมี ซี ดี ครับผม
อ๋อ
ที่จะเป็นบันทึกซึ่งเราเปิดดูเมื่อไหร่ก็ได้
ค่ะ
ตามความสะดวกของเราเลย อาจจะไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ต แต่เราสามารถเปิดผ่านคอมพิวเตอร์เครื่องเล่นอะไรเงี้ยครับก็ได้ด้วย
ค่ะ อืม ก็อันนั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทาง
ใช่ครับผม
วันนี้ตุนเชื่อแน่ว่าคุณผู้ชมได้รับรู้นะคะ เกี่ยวกับโรคภัยต่างๆ ใกล้ตัวกันมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่ เดี๋ยวกลับมาในช่วงท้ายนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวพักกันก่อนสักครู่กันค่ะ
Hotline สายสุขภาพ
Health Channel Magazine ฉบับเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบกับ เจ็ด ยาอันตรายถ้าใช้เมื่อไม่จำเป็น มูลนิธิกระท่อมพัสสิริ ศูนย์ช่วยเหลือผู้ป่วยเอดส์และผู้ยากไร้ ขับสารพิษด้วยสารสกัดบรอกโคลี ไฮโดรควิโนน ใช้ให้เป็นเกิดประโยชน์ได้ไม่อันตราย หุ่นยนต์อัจฉริยะช่วยกระตุ้นพัฒนาการเด็กออทิสติก พร้อมเรื่องราวเข้มข้นอีกมากมายภายในเล่ม พิเศษยิ่งขึ้นกับรูปแบบนิตยสาร Health Channel สองภาษาที่มีเนื้อหาครอบคลุมมากที่สุด สมัครสมาชิกวันนี้เพียงปีละ ห้าร้อย บาท โทร ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง ถึงสาม
Slimming Plus Plus ความสวยตั้งแต่หัวจดเท้า ความสวยที่พลาดอยากบอกต่อ ความสวยที่ใครก็อยากรู้ ความ perfect ที่ผู้หญิงทุกคนสัมผัสได้ Slimming Plus Plus ความสวย
หุ่นดี
Perfect จนคุณต้องบอกต่อ
ความบริสุทธิ์จากแหล่งธรรมชาติ แหล่งน้ำบริสุทธิ์ สายน้ำแห่งชีวิตที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุธรรมชาติที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เครื่องผลิตน้ำอัลคาไลน์นำสิ่งดีๆจากธรรมชาติสู่บ้านคุณ
Alkaline water in fourth step.
น้ำดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับคุณและคนที่คุณรัก เลือกสิ่งดีๆสำหรับทุกคนในครอบครัว สุขภาพดีเริ่มต้นที่น้ำกับเครื่องผลิตน้ำอัลคาไลน์ เค วาย เค
ทำไม แปด ใน สิบ ของแพทย์แนะนำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ตามที่เราเคยเข้าใจว่าทานน้ำมันมะพร้าวแล้วมีผลเสียต่อร่างกาย แท้ที่จริงแล้วเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน เพราะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเป็นกรดไขมันอิ่มตัวที่ไม่ก่อให้เกิดอนุมูลอิสระและทรานส์แฟต และด้วยความเป็นกรดไขมันสายกลาง จึงเปลี่ยนเป็นพลังงานได้อย่างรวดเร็ว ย่อยและดูดซึมได้ง่าย ซึ่งแตกต่างจากน้ำมันพืชชนิดอื่น เราจึงใช้รับประทาน oil pulling บำรุงผิวและเส้นผมเพราะเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ผลิตภัณฑ์อันดับหนึ่งจากปาริสุทธิ์ที่สำรวจโดยแพทย์ในประเทศไทย ปาริสุทธิ์คุณภาพที่คุณไว้วางใจ
Hotline สายสุขภาพ สนับสนุนโดย
เอ็ม อาร์ ไอ Call Center โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด เก้า แปด เจ็ด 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 ศูนย์ เอ็ม อาร์ ไอ ใกล้บ้านคุณ
บิวทโรมากลิ่นหอมล้ำค่าที่นำพาความงามตามแนวธรรมชาติบำบัดสู่คุณ นิตยสาร Health Channel นิตยสารสำหรับคุณและครอบครัว สนใจสมัครสมาชิกโทร ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง ถึง สาม
มา plus ความสวยหุ่นดี perfect จนคุณต้องบอกต่อ กับพวกเราที่ Slimming Plus โทรเลย ศูนย์ สอง แปด แปด สี่ เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์
ใบมะรุมแคปซูล กระเทียมสกัดชนิดเม็ด ของขาวละออเภสัช
กลับเข้าสู่ Hotline สายสุขภาพในช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะ วันนี้เชื่อแน่ว่าตลอดทั้งรายการค่ะ เราได้เรียนรู้นะคะว่า you are what you eat ค่ะ เราควรจะต้องดูแลเรื่องของโภชนาการ แล้วก็เรื่องของการรับประทาน รวมถึงการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมกันมากยิ่งขึ้นนะคะ สุดท้ายค่ะ ก่อนที่เราจะหมดเวลากันไปนะคะ อยากจะให้ทางด้านของอาจารย์ แล้วก็อาจารย์เอกราชแล้วก็ทางด้านของคุณวรินยานะคะ ฝากทิ้งท้ายกับคุณผู้ชมทางบ้านสักนิดนึงค่ะ เชิญค่ะ
ครับผมก็คือเอ่ออยากจะฝากในเรื่องของโภชนาการในการที่จะ ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับก็อยากจะให้ศึกษาข้อมูลเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยกระแสของเรื่องของโภชนาการทางเลือกนะครับโดยเฉพาะเรื่องของอาหารเสริมหรือสารสกัดอะไรอย่างเนี้ยเยอะแยะมากมายนะครับก็คือเราควรจะศึกษาข้อมูลก่อนที่จะใช้จริงนะครับแล้วก็ความรู้ที่ถูกต้องนะครับที่ใช้ในการดูแลสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับก็อยากให้
ค่ะ ค่ะ
ประชาชนคนไทยเนี่ยตระหนักในเรื่องของตรงนี้นะครับผม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
พี่ก็เช่นกันนะคะก็อยากที่จะขอเชิญชวนประชาชนคนไทยนะคะผู้ที่รักแล้วก็สนใจในสุขภาพของตนเองแล้วก็สามารถที่จะดูแลสุขภาพของคนใกล้ตัวได้เนี่ยค่ะก็เข้ามาสามารถที่จะมาเรียนรู้ในสถาบันซูเพิร์บของเราด้วยนะคะ
ค่ะก็
ก็เชิญชวนค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็โทรศัพท์มาได้นะคะ ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หก แปด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ สอง หก แปด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ call center ช่วง แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ศูนย์ สอง หก แปด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หรือว่าจะเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 นะคะ ดอท superbhealthy ดอท คอม ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่าน คุณวรินยาปัญญาแก้ว ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Superb Health Marketing จำกัด และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรเอกราชบำรุงพืช ผู้เชี่ยวชาญทางด้านโภชนาการเพื่อการชะลอวัย ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ เวลาของ Hotline สายสุขภาพหมดลงแล้วค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เชื่อแน่ว่าคุณผู้ชมน่าจะได้รับองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพกันไปแบบเต็มอิ่มนะคะ แล้วก็พร้อมรับมือกับโลกปัจจุบันนี้อย่าลืมดูแลตัวคุณเองด้วยนะคะ วันนี้เราสามคนพร้อมกับทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ